สวัสดีจ้า แปดโมงแล้วเราตื่นขึ้นมาเราก็มาทำกับข้าว วันนี้เฮ็ดอาหารสำหรับคนป่วยนะคะ ใครอยากใครอยากดูอาหารแบบสำหรับคนป่วยฟื้นไข้หรือว่าป้องกันไวรัสนะคะ อ่าทำได้ไว้เนี่ยเป็นเกินมาอย่างไรซุปซุปไก่ ซุปไก่เนี่ยน้ำร้อนๆเครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีเฮาสิเฮ็ดแบบมื้อนี้เฮาบ่เฮ็ดแบบอาหารลาวๆเฮาเนาะทะลาวเฮาก็สิใส่ไอ้พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกของพวกนี้แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแบบว่า อ่าเอาอินเตอร์ในจักหน่อยสำหรับพวกฝรั่งนะคะเนี่ยมีไก่นะคะซุปไก่ก็มีไก่อันนี้มันฝรั่ง อันนี้มีหอมใหญ่หัวหอมใหญ่นะคะเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเพื่อเฮาสิตุ๋น ตุ๋นไก่นะคะอันนี้แครอทอันนี้หัวไชเท้านะคะ อันนี้ขิงค่ะขิงจำเป็นนะคะ แล้วก็อันนี้กระเทียมกระเทียมนี่ก็อาจจะพาครึ่งนึงเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเพื่อให้มันเปื่อยนะคะอันนี้เขาเอิ้นอย่างว่าคนจีนอ่ะเออของของอันเนี้ยของเครื่องตุ๋นเครื่องนั้นน่ะนะ นิดนึงว่ามันติดมาจากเมืองไทยเหลือแค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็เป็นดอกไม้จีน และที่สำคัญก็จะเป็นพวกไอเนี้ย เม็ดพริกไทยดำเม็ดพริกไทยขาวตัวไหนก็ได้ใส่ได้นะคะอันนี้ก็ติดมากับตัวนี้ก็เลยน่าจะใส่ได้ก็มีแค่นี้ค่ะที่สำคัญก็คือเกลือบ่ต้องใส่อย่างอื่นนะคะใส่เกลืออย่างเดียวค่ะมันจะเป็นซุปไก่ใสนะคะ อ่าขั้นตอนแรกก็จะเอาพวก <coughs> เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปก่อน เอาลงไปก่อนเลยนะคะเอาเอาพวกอย่างเอาลงก่อนก็ได้มั้ง หรือเอาไก่เอาไก่ลงก่อนก็ได้เอาไก่ลงไป ไก่ลงไปล้างสะอาดเรียบร้อยก็เอาลงไป เอาลงไปตุ๋นใส่กันโหลดเพราะนั่นมันก็สีนั้นใส่กันเนาะ แล้วก็จะเอาเนี่ยมันฝรั่งเป็นหัวหัวนี้ลงไปนะคะมันฝรั่ง เอาเสร็จแล้วเฮาสิเคี่ยวน้ำมัน อ่าแล้วก็หอมหัวหอมนะคะหอมใหญ่ทิ้งลงไป อันนี้สูตรสูตรนี้คุณพี่หนิงส่งมาให้ <laughs> ให้ใส่เพิ่นให้ใส่ใบอย่างได้หลายแบบอยู่หัก หักบ่เรนหักบ่ได้ใส่เพราะว่ามันบ่มี ไม่ได้ออกไปซื้อได้นะคะ แต่มันฝรั่งโอ้ยน้ำรู้สึกจะเยอะเกินไปนะคะเนี่ย น้ำเยอะเกินไปไหมคะเดี๋ยวเอาน้ำออกดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอเวลาเอาน้ำออกนิดนึง น้ำเปล่าให้ยังไม่ได้ปรุงอย่างแบบละแต่น้ำน้ำจะเยอะเกินไปเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนแป๊บนึง ใส่ <laughs> แม่บ้านแม่บ้านใหม่เนาะมันก็ <coughs> นิดนึง อาจจะใส่น้ำล้นเหลือไปหน่อยนึง อ่าทีนี้ก็ใส่แครอทลงไปนะคะ เพื่อสิตุ๋นตุ๋นให้เป็นน้ำใสๆนะคะเอาไปสดกินแครอทลงไปแล้วก็อันนี้ก็เป็นขิง ขิงใส่เข้าไปค่ะขิง ใส่ลงไปเลยอันนี้กระเทียม กระเทียมนี่ก็เอาเป็นทั้งหัวก็ไม่ได้อันนี้เอาเป็นทั้งแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็เปื่อยเดี๋ยวมันก็ออกเองเนาะ เดี๋ยวมันก็เปื่อยมันก็ละลายเองเพราะเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆจนให้ให้น้ำซุปได้ใสๆอันนี้ก็คือเป็นพวกเอ่อเนี่ย เครื่องปรุงอันสุดท้ายของเราก็หุบหุบลงไปเลยนะหุบเลยค่ะ หุบลงไปเลยค่ะ อืมอืม โอเค หุบลงไปเลยนะคะหุบลงไปเลย อือฮึ แล้วก็ เนี่ยแค่นี้นะคะอุปกรณ์ ใส่ครกลงไปในนี้ ไก่ ตุ๋นไก่ที่สำคัญคือเขาอยากได้น้ำมันใสๆเวลาเขาต้มไปเรื่อยๆเขาเปิดเขาเปิดฝาต้มนะคะเปิดฝา ไอ้ตุ๋นไปเรื่อยๆบัดนี้ถ้ามันมีฟองไขมันมันมาเขาก็ตักออกพยายามตักไอ้ฟองไขมันออกให้เยอะๆใส่เกลือลงไปค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าตักฟองไขมันมันจะเป็นน้ำซุปใสนะคะน้ำซุปใสๆนี่ค่ะดื่มเพื่อสุขภาพกินกิน กินเพื่อสุขภาพนะคะ เนี่ย เหมือนคุณสาเพิ่นเพิ่งฟื้นไข้ก็ต้องให้กินประมาณนี้เข้าไป เปิดฝานะคะเปิดฝาตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูเวลามันมันได้แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่เอาแค่นี้ก่อนนี่คือครบสูตรของของลิลลี่แล้วค่ะนี่สูตรนี้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ